ພໍດີເນາະ ອ່າ เบิดของเดือน สิบ ไป เฮาจะถอนพอร์ตเทรดกันเนาะทุกคนเนาะ อ่า เฮาจะถอนพอร์ตที่ว่าเฮาเฮาเทรดกันเนาะ เดี๋ยวเข้าระบบก่อนเนาะทุกคนเนาะ อ่า มาเบิ่งว่าเฮาจะถอนได้เท่าใดเนาะทุกคนเนาะ อ่า เฮาจะถอนได้เท่าใดเนาะ อ่า เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพัด สอง เอ บี ใส่ก่อนเนาะ เจ็ด สอง สี่ เอาไปแป๊บนึงเด้อ อ่า โอเคเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งกันเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งกันเนาะ พอดีพอร์ตก็อยู่ประมาณ ห้าพัน เนาะทุกคนเนาะ ห้าพันถ้วนเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิถอนออกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิถอนออก อ่ะ เดี๋ยวเราจะถอนเลยเนาะทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะนำกะจะถอนเนาะ บัญชีของนำกะจะ เค วาย ซี อ่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ บัญชีก็จะเป็นบัญชีที่บ่ได้เป็นบัญชีตัวแทนเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ อ่านำสิเป็นบัญชีที่ว่าปั้นพอร์ตเนาะ อ่ะ เบิ่งที่แผงควบคุมเนาะ กำไร สี่พัน เนาะทุกคนเนาะ ก็คือต้นเดือนเนาะ อ่า อ่านำวันที่วันที่หยังเนาะนำเริ่มมา นำเติมเข้าพอร์ตเนาะ อยู่ประมาณช่วงของวันที่เนาะ อ่ะเนาะกะตัวนี้ก็สิเป็นอ่า statement ที่เราเติมเข้ามาเนาะ พันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ จากอ่าวันที่ สี่ เดือน สิบ เนาะ ก็คือส่งต้นเดือนเนาะทุกคนเนาะ อ่า ปัจจุบันนี้ก็ ห้าพัน เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแล้วก็เราสิมาถอนกันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะนำถอนเนาะ ก็คือนำที่ถอนออกภายนอกเนาะทุกคนเนาะ อ่ะนำที่ถอนออกภายนอกเนาะ อ่ะเนาะก็จะได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ เพราะว่าอ่าหนึ่งเหรียญจะเป็นหักค่าธรรมเนียมเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนำสิเอาเลขที่กระเป๋ากันเด้อ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นเลขที่กระเป๋าเนาะที่เราจะเอามาใส่นะบ่ว่าจะเป็นอ่าที่เป็นของ BSC เนาะหรือ Binance เนาะ ส่วนนำนำที่ถอนเข้าอ่าอ่าไว้เก็บไว้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ อาจจะถอนออกนอกเลยเนาะ โอเคเนาะ อ่ะหลังจากนำก๊อปเลขที่กระเป๋ามาแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านธุรกรรมเนาะหกหลักเนาะ ถ้าเขาบ่มีรหัสนี้เราก็จะถอนเงินบ่ได้นะทุกคนเนาะ อ่า ถ้าหากว่าผู้ใดบ่ได้ตั้งตัวนี้ก็ต้องได้ตั้งเนาะทุกคนเนาะ ส่วนอ่า เอฟ ซี หลายๆคนที่ถามกันเข้ามาบอกว่าเข้าระบบบ่ได้ สอง เอฟ เอ บ่ได้นะตัวนั้นอาจจะเป็นนำเวลาของโทรศัพท์เนาะหรือเวลาของมือถือหั่นบ่บ่ตรงเนาะหรือบ่ถูกต้องเด้อเฮ็ดให้เข้าระบบบ่ได้เนาะทุกคนเนาะที่มันบอกว่า สอง เอ เอ บ่ถูกต้องหั่นที่อ่ามีผู้หนึ่งถามเข้ามาเนาะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาก็สามารถสอบถามเข้ามาทาง YouTube ของนำเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เนาะก็คือเดือนนี้การนำบ่ค่อยได้เทรดหลายเนาะ ปกติก็นำก็บ่บ่ได้ค่อยโชว์เรื่องการถอนปานใดเนาะ เรื่องเป็นคลิปเป็นหยัง เพราะว่านำก็บ่อยากอวดอยากโชว์อิหยังหั้นนะทุกคนเนาะ แต่ว่าอันนี้หลายคนบอกว่าเออมันถอนบ่ได้มันจังซั่นจังซี่เนาะ อ่า อันนี้นำถอนมาให้เบิ่งแล้วเนาะ คลิปนี้นี่นำบอกเลยเนาะ นำจะเป็นคลิปคลิปเดียวนี่แหละเนาะที่ว่าจะเว้าเลยเนาะ คือทุกคนต้องเข้าใจว่า Binary Option มันมีหลายหลายหลายสื่อหลายแพลตฟอร์มเนาะ มันจะมีตัวที่ดีและตัวที่บ่ดีเนาะ เฮาสิเหมารวมกันบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะนำเทรดเนาะ คนที่เทรดเนาะไผจะเออมันถอนบ่ได้ มันล็อกมันหยังอันนั้นแล้วแต่จะคิดเนาะ สำหรับบางคนทักหานำใน สองสาม เดือน ยังต้องได้รอคิวเพราะหยังคนทักมาหาหลายเนาะนำบ่ได้ว่าสิหยังแท้ว่าเนาะทุกคนเนาะ ถามว่านำบ่จำเป็นต้องสอนคนอื่นก็ได้เนาะ นำเทรดเองเอาค่าคอมเองก็ก็รวยแล้วนะเนาะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยเนาะมาถามนำเนาะ นำก็จำเป็นต้องได้ตอบแม่นบ่สิ่งที่นำเฮ็ดเนาะคลิปเทรดเป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวคิดที่คนอยากจะศึกษา เพราะนำเทรดเองนำหาเงินเองเนาะสังเกตไหมนำเทรดนำได้จริงเนาะทุกคนเนาะ นำก็ถอนนี่เนาะถอน Binance เนาะ หลายคนบอก ยู เอส ดี ที ที่อ่าอะอย่างที่ leader เอามาเทรดบ่แม่น ยู เอส ดี ที จริง คันบ่แม่น ยู เอส ดี ที จริงนี่มันโอนไปหยังมันโอนไป Binance ได้ซะบ่มันโอนไปบ่อนนั้นบ่อนนี้ได้ซะบ่มันถอนมันเป็นมูลค่าได้ซะบ่เนาะ ฉะนั้นเนาะคนที่เข้ามาถามเนาะในใน TikTok ใน YouTube ว่าเออมันถอนบ่ได้มันเว็บอันนั้นจังซั่นจังซี่เนาะ คนเหล่านั้นน่ะ มันคือพวก scam เนาะ มันคือพวก scam เจ้าเทรดล่ะบ่เนาะ เจ้ามีเงินแล้วเจ้าถอนบ่ได้เนี่ยใช้เนาะ เอามาให้นำมึงดูเนาะ ฉะนั้นเนาะอาชีพเนาะเฮาจะบ่ตัดสินอาชีพว่าสมมุติเนาะเฮาจะบ่เฮาบ่ได้เป็นทหารเฮาสิตัดสินว่าอาชีพทหารเป็นสิ่งอาชีพที่บ่ดีก็บ่แม่นเนาะเฮาสิตัดสินว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่บ่ดี เพราะเฮาบ่ได้เป็นมันบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะทุกๆอย่างเนาะนำบอกเลยเนาะนำเว้าคลิปนี้เลยเนาะคันผู้ใดอยากจะหาเงินก็เทรดเนาะ เออคิดว่าโอเคมันบ่ดีก็บ่ต้องเทรดเนาะส่ำนี้แหละเนาะ เพราะว่านำเองเนี่ยนำหาเงินเนาะนำหาได้จริงนำเทรดได้จริงนำบ่จำเป็นต้องไปซักไปซวนไผดอกเนาะ ทุกคนเบิ่งแม่ทุกคนมาเมนทุกคนบอกว่าสนใจแม่นบ่อ่ะนำก็บอกแล้วเด้โอเค เจ้าเจ้าบ่จำเป็นต้องมาสมัครผ่านลิงก์ข้อย referral คอร์สข้อยก็ได้เนาะข้อยมีคอร์สให้เรียน คอร์สของนำได้ สามหมื่น เนาะ เขาเจ้าอยากเทรดแบบนี้ อยากเก่งแบบนี้อยากถอนแบบนี้ เจ้าซื้อโลด สามหมื่นห้าพัน ซื้อคอร์สข้อยบ่จำเป็นต้องมาผ่าน referral คอร์สเนาะ เจ้าอยากเทรดกระดานเทรดได้เจ้าไปเทรดโลดคอร์สข้อยเนี่ยสอนหาเงินได้ทุกกระดานเทรดเนาะ สามหมื่นห้าพัน น่ะเจ้าจ่ายมาโลดเนาะ เจ้าเรียนโลดเนาะ ฉะนั้นเนาะอันนี้แหละนำจังบอกว่านำบ่อยากจะโซเนาะ บางคนนำคันนำโซถอนก็บอกว่าอวดรวยเนาะ อ้าวคันนำบ่ถอนก็ว่าถอนบ่ได้เนาะ คันนำพาเทรดเนี่ยพันคนบวกและถอน แล้วว่าจังไดเนาะ ว่าจังซั่นจังซี่เนาะ บางคนก็โอ้ยเว็บ scam กินหัวกินค่าคอมเนาะนำบอกเลยเนาะค่าคอมมันนี่เท่าใดนึงเนาะทุกคนเนาะมันสิพอเฮ็ดหยังเนาะคือนำเนาะนำบอกเลยว่านำเป็น วี ไอ พี นำเป็น Leader เนาะนำเป็นทั้งเทรดเดอร์นำเป็นทุกอย่างเลยนะนำเทรดเองเอาค่าคอมเองก็ก็พอพอพอตายแล้วนะเนาะบ่จำเป็นต้องแบบเอออันจังซั่นจังซี่ดอกทุกคนเนาะนำว่าแท้ก็เนาะฉะนั้นเนาะอันนี้แหละเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้เนาะนำถอนให้เบิ่งเนาะไผที่บอกว่ามันถอนบ่ได้แอดมันเข้ามาเบิ่งดูเนาะแอดเข้ามันบ่เบิ่งคลิปนี้โลดเนาะนำบ่อยากเว้าหลายเนาะเมื่อยแล้วละเนาะนำบ่อยากเสียเวลาเนาะฉะนั้นเนาะไผโอเคบ่มั่นใจนะอาจารย์ก็บ่ต้องเทรดเนาะคือนำนำมั่นใจคนที่มั่นใจสังเกตไหมคนที่เขาเจ้ามั่นใจคนที่เขาเจ้าเฮียนฮู้จริงๆคนที่เขาเจ้ายอมทุ่มเทซื้อความรู้จริงๆก็เจ้าได้เงินก็เจ้าถอนทุกๆท้ายเดือนนี่นะเห็นบ่คนที่มาเฮียนกับนำนี่คือเมื่อวานนี่เห็นบ่มัตเตอร์ร้อยเขานำเทรดก็ถอน สองสามพัน เนาะหลายๆคนน่ะที่อยู่ในทีมงาน ไอ บี ซี เนี่ยถอนคนละ สาม สี่ ห้าพัน เนาะปกติบางเดือนน่ะกระจานบิลลี่เนี่ยถอนทีละหมื่นเนาะคือเฮาบ่อยากจะโซเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างการที่โซบางคนที่เทรดเขาหักกับเข้ามาใหม่เขาเทรดบ่ได้คือเฮาเขาก็สิว่าเออน้อยเนื้อต่ำใจเนาะฉะนั้นการโซเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนการโซเงินโซคำเนาะนำจะนำได้เนาะนำจะบ่อยากอวดบ่อยากโซเนาะเพราะว่าเฮานำเทรดนำถอนได้นำได้เงินทุกคนได้หยังเนาะทุกคนเบิ่งคลิปถอนของนำนี่เนาะนะทุกคนเบิ่งคลิปถอนนี่นะทุกคนได้หยังเนาะเห็นบ่ทุกคนก็จะได้ฮู้แต่ว่าโอ้มันถอนได้โอ้จานเทรดมีกำไรเอออิจฉาซ้ำมากสุดแม่นบ่เนาะฉะนั้นคลิปนี้เนาะนำลงเลยเนาะแล้วก็ลูกทีมหรือผู้ใดที่บอกว่ามันถอนบ่ได้แอดมันมาเบิ่งรถเนาะนำถอนออก Binance เนี่ย บี เอส ซี พันอ่า บล็อกเชนนี่นะเนาะเบิ่งดูมันถอนได้บ่เนาะบัญชีของนำนี่เบิ่งได้บ่บ่แม่นบัญชีหยังบ่แม่นบัญชีสิว่าเออเฮาจะมาเอาค่าคอมเอาหยังได้เนาะบัญชีนี่นำเทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแหกตาเบิ่งได้ติสู่เนาะฉะนั้นเนาะฝากบอกเด้อพวกที่มันบอกว่ามันถอนบ่ได้มันเป็นจังซั่นจังซี่เนาะและก็บางคนทักมาหานำสามเดือนนำอยู่หันได้ตอบซ้ำเนาะคันนำบ่ตอบก็ว่าโอ้ยบ่บ่มีคนสอนดอกมันหลอกลวงอ้าวบัดสอนก็ว่าว่าตัวมาเทรดขายคอร์สอันนั้นจังสี่ไปเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นบ่แปลกใจเนาะทุกคนเนาะในโลกของความเป็นจริงมันมีคนมักเฮาและก็สั่งเฮาเนาะนำจะบ่บ่สนใจซะเนาะเนาะ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีคนที่สั่งเฮาแน่เนาะมีคน สอง สาม จำอ่าประเภทเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะคนที่คิดว่าโอเคเจ้าอยากจะหาเงินเจ้าก็เทรดไปเนาะเจ้าโอเคอาจารย์มันคือมันคือคนดังคนจังซั่นจังซี่เว้ากะบ่ต้องเทรดเนาะไปเฮ็ดอาชีพที่เจ้าว่ามันดีหั่นเนาะไปเฮ็ดอาชีพที่เจ้าถนัดหั่นเนาะเจ้าถนัดการก่อสร้างก็ไปก่อสร้างเนาะเจ้าถนัดเป็นครูอาจารย์ก็เป็นไปเนาะเพราะว่าทุกๆอาชีพนำว่าดีเบิดเนาะบ่มีอาชีพใดที่บ่ดีเนาะนำเองเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเฮ็ดสวนข้าวโพดบักเดยมาก่อนเนาะ ก็จะมาหันเปลี่ยนอาชีพนี้ เพราะว่าหยังแต่กี้เป็นคนทุกข์แฮงจนแฮงก็ย้อนว่าอาชีพตัวนี้มันเปลี่ยนตัวเองได้ มันเปลี่ยนให้ครอบครัวดีขึ้น มีรถมีรางมีเฮือนมีดินมีดอน มีทุกสิ่งทุกอย่างในมาจากอาชีพเทรดเดอร์เนาะฉะนั้นใครจะเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็บ่ต้องเชื่อเนาะนำเองนำจะเทรดให้เบิ่งเนาะทุกๆเดือนนำก็จะถอนให้เบิ่งเนาะอ่า เอฟ ซี คนใดที่อ่าเข้ามาเทรดกับนำเนาะหรือว่าบางทีที่มือสำคัญเนาะนำใจดีบางทีนำเปิดคนหลายคนเข้ามาเทรดเทละห้าหกร้อยคนเทละพันคนถามมึงแม่เขาเจ้าถอนบางคนถอนสิบ สามล้านถามว่านำได้หยังนำบ่ได้หยังแต่ว่านำได้ความสุขนำบ่ได้กินข้าวหัวกินข้าวคอมนะค่าคอมมีแต่น้อยเดียวหนึ่งสิเอามาเฮ็ดหยังเนาะนำพอใจเพราะว่าความสุขของข้อยคือการเป็นคนให้เนาะฉะนั้นเนาะคลิปนี้เนาะไผที่ว่ามันถอนบ่ได้มันเว็บจังซั่นจังซี่เนาะไผบ่อยากเทรดก็บ่ต้องเทรดเนาะไผที่อยากเทรดก็หรือว่าไผเว้าจังซั่นเนาะหรือว่าไผมีคำถามแอดก็เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้โลดเนาะนำจะถอนเอาให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจะถอนให้เบิ่งเนาะปอเลยเนาะมื้อนี้ศูนย์แห่งแต่เช้าเนาะทุกคนเนาะสี่แปดเจ็ดเนาะอ่าเนาะถอนให้เบิ่งเลยเนาะอ่ะไปไป go เนาะอ่ะรอดำเนินการรอจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะรอดำเนินการรอจักหน่อยเนาะอ่าเอารอจักหน่อยนะทุกคนเนาะอ่ะ refresh เนาะคันเพราะเวลาถอนเงินหลายมันจะรอเนาะรอบล็อกเชนของอ่า BSC เนาะหรือของอัน Binance อีหยังต่างๆนี้รอหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮาสิรอหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่านำเติมส่งเดือนสิบเนาะสังเกตเด้ออ่าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เนาะอ่าเนาะอ่านำเติมเข้ามา หนึ่งพัน เนาะอันนี้ก็จะรอจักหน่อยเนาะเพราะว่าระบบเนาะเวลาเราโอนเงินเนาะคันว่าเป็นผ่านบล็อกเชนหรือว่าสัญญาอัจฉริยะเนาะมันจะได้รอหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าแต่คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละเนาะทุกคนเนาะอ่ารอจักหน่อยเนาะหลังจากนั้นแล้วก็เฮาก็สินั้นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าขี้ร้ายเนาะเวลาสอนเงินหลายอาจจะได้รอประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะบางเทื่อก็ สี่ถึงห้า นาทีเนาะเราต้องได้รอเนาะโอเคสำเร็จเนาะทุกคนเนาะสำเร็จเนาะอ่ะอันนี้เนาะเพราะว่าบัญชีนำสร้างสองเดือนสิบเนาะอ่าเชิญให้เบิ่งเนาะอ่าอ่ะสำเร็จเนาะก็คืออย่างนี้มันก็สิมี smart contract เนาะเจ้าสามารถไปกดได้เนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้ก็ผ่าน Binance เนาะส่วนอ่ากระเป๋าของนำอยู่ Binance นำบ่ขอให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทรัพย์สินบางอย่างกับบ่ให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอิ้นว่าเป็นอีกหนึ่งเนาะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ว่าอยากให้ทุกคนเนาะใครที่ว่ามีคำถามอย่างก็แอดมาเบิ่งโลดเนาะทุกคนเนาะสำหรับนำเนาะนำบอกไว้ตรงนี้เลยว่าคันเจ้า บ่อยากหาเงินเจ้าก็บ่ต้องหานะทุกคนเนาะใครที่ว่าเออมีคำถามก็มาเบิ่งคลิปนี้หรือว่าถามในคลิปของนำได้นะทุกคนเนาะส่วนที่ว่าเออมันสแกมมันโกงมันล็อกกราฟมันถอดบ่ได้แอดมันมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็จบนะทุกคนเนาะนำบ่อยากเว้าบ่อยากหยังดอกเนาะนำก็อยู่ของนำแล้วก็หาเงินของนำนะทุกคนเนาะสำหรับนำเท่านี้เนาะบางคนถามมึงไหมทักมาหานำมีใครทักมาหาอะไรยังนำยังบ่ทันได้ตอบบางคน สองสาม เดือน สี่ เดือนเนาะฉะนั้นเนาะคันอยากจะสำเร็จเนาะมีสองทางเลือกเนาะหนึ่งซื้อคอร์สของนำแม่ สามหมื่นห้าพัน บาทเนาะนำสอนสิบมื้อ success เลยพอใจบ่เนาะนำเชื่อว่าบางคนกะบ่มีเงินแม่นบ่ถ้ามีเงินเนาะช่องทาง YouTube นำสอนให้ฟรีเนาะคันนำสอนก็บอกว่าซักส่วนคันบ่สอนก็ว่าบ่มีคนสอนคันถอนโซก็ว่าอวดเนาะก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นนำกะสิเฮ็ดคือเก่าให้เฮ็ดคอนเทนต์เทรดทั่วไปเนาะก็เทรดให้เบิ่งเนาะคนที่อยากจะศึกษาก็สามารถเข้ามาศึกษาผ่านทาง YouTube TikTok เนาะทุกคนเนาะอ่าหรือว่าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์เนาะทุกคนเนาะอ่ามาแล้วก็นำสิทยอยตอบให้เนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันเท่านี้เนาะถอนไปเดือนหน้าจะให้ได้ถอนประมาณ หมื่นหนึ่ง หรือว่าอาจจะยังอ่าหลายจะหลายกว่านั้นเนาะเพราะเดือนนี้นำถอนอ่าเทรดประมาณ สิบสี่ หมื่นหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันเท่านี้เนาะแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวนำสิเติมเข้ามาใหม่เนาะบ่เป็นหยังเนาะนำถอนออกเบิดเลยเนาะนำสิเติมเข้ามาใหม่เนาะอ่ะแล้วเจอกันเนาะใครที่อ่าได้ถอนเนี่ยคอมเมนต์นำกันเด้อเนาะใครที่เทรดกับนำเนาะคนที่เทรดกับนำเท่านั้นถึงจะฮู้เนาะบางคนที่มาเว้าเจ้าบ่ฮู้หยังซ้ำเนาะเจ้ายังบ่เคยเทรดซ้ำแล้วมาเว้าเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกัน